สวัสดีช่องพี่มาร์คBETTER TOGETHER ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำแก่งธนูใหญ่นะทุกคนธนูประมาณนี้ครับทุกคน ครึ่งเซนนะครับ ก่อนไปคนทีนี้โว้คิดว่าธนูใต้คนจากไม้ธรรมดานะครับธนูเชือกอัดสอบนะครับ ดังก็ทุกคนนี่นะ ฟังครับ อุ้ยเดี๋ยวครับทุกคน โอ้ทุกคนฟังเสียงครับทุกคน โอ้ ทุกคนลั่นนะครับทุกคน สนุกมากครับสนุก มากครับโอ้โห โอ้ เสียงแตกมากครับทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดู เสียง นะครับ โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ผมขอไปด้วยกันนะครับ บ๊ายบายครับผม โอ้ เสียงครับทุกคน